สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูวิธีการซื้อหวยโตโต้นะครับ ซึ่งเป็นหวยออนไลน์อีกรูปแบบหนึ่งของ singapore นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้อธิบายไปแล้วแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหวยที่เรียกว่าเป็นหวย โฟร์ ดี นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของหวยโตโต้นะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ผมพาไปดูการซื้อหวย ตามร้านตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ใต้ตึกนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูร้านที่อยู่ในห้างนะครับ อยู่ในห้างด้านหน้าเนี่ยนะครับ สำหรับตึกนี้นะครับก็เป็น Resident นะครับ เป็นที่พักอาศัยนะครับ ส่วนชั้นล่างก็จะทำเป็น ช็อปขายของนะครับ แล้วก็จะมีร้านหวยออนไลน์อยู่ร้านหนึ่งอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ แปดโมงเช้ากว่าๆนะครับ ก็บริเวณใน shopping mall นี่ก็ร้านค้าก็ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้นะครับหน้าตาของร้านหวยออนไลน์ อันนี้คือแบบฟอร์มสำหรับการซื้อหวยออนไลน์นะครับ ซึ่งผมหยิบมาจากทางร้านเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะครับว่าวิธีการซื้อหวยโตโต้ซื้อแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็รูปแบบการออกรางวัลและก็เงินรางวัลนะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
สำหรับวิธีการเล่นหวย singapore นะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องทำการ mark ลงในแบบฟอร์มก่อนนะครับ หรือ mark ลงในแผ่นสลิปอันนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งให้กับทางร้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางร้านก็จะนำสลิปนี้นะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ เครื่องก็จะ print ticket ออกมานะครับ จะ generate ticket ออกมานะครับสำหรับหน้าตาของแบบฟอร์มนะครับ จะเห็นว่ามี หก window มี หก บล็อกให้เลือกนะครับ ซึ่งในแต่ละบล็อกเนี่ยเราก็จะเลือกตัวเลข หก ตัวนะครับ หรือ หก คู่นะครับ ตัวเลขที่มีให้เลือกก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง ถึง สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งวิธีการซื้อนะครับ เราก็จะต้องเลือก หก เลขนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเลือก ศูนย์ห้า นะครับ ผมก็ขีดไปนะครับ ผมเลือก สิบสาม สิบสี่ นะครับ ผมเลือก ยี่สิบหก ผมเลือก สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เลือก สี่สิบเก้า นะครับ อันนี้นะครับ หก number ซึ่งเป็น option ขั้นต่ำนะครับ ที่เราจะต้องเลือกนะครับ ทั้งหมด หก number นะครับ ซึ่งแต่ละช่องก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องเลือก หก หมายเลขนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์สาม หนึ่งสาม ยี่สิบสาม สามสอง สามสิบเก้า สี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเลขที่จะซื้อในใจนะครับ เราก็สามารถที่จะให้เครื่องคอมพิวเตอร์ สุ่มเลือกให้เราได้นะครับ โดยการเช็คที่ตรงนี้นะครับ Fix Pick ตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะ run ตัวเลขให้เราโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ตัวเลขที่เราเลือก หก หมายเลขเนี่ยนะครับ เงินที่เราจะต้องจ่ายก็คือ หนึ่ง เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันถ้าเรา mark ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องจ่ายก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราเลือกผิดหรือเราไม่ชอบนะครับ เราก็สามารถที่จะยกเลิกได้หรือ cancel ได้นะครับ ก็โดยการทำ mark ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็เป็น option เป็นทางเลือกเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถเลือกระบบอื่นๆได้สำหรับกฎกติกาของหวยลอตโต้เนี่ยนะครับ
นะครับ
เวลาเขาออกหวยเขาจะออกมา หก หมายเลขนะครับ ถ้าเราซื้อ หก หมายเลขแล้วก็ตรงกับที่เขาออกรางวัลนะครับ ทั้ง หก หมายเลขก็เป็นการถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะได้รับรางวัลเป็นล้านเหรียญนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การซื้อ หก หมายเลขแล้วก็จะตรงกับที่หวยออกทั้ง หก หมายเลขเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายมือเขาก็เลยมี option ให้เลือกนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเรา mark ที่ System เซเว่น ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะซื้อ เจ็ด ตัวเลขนะครับ เจ็ด ตัวเลขนะครับ ในที่นี้เราก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งตัวเลข เป็นลักษณะนี้ เจ็ด ตัวเลขนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ System แปด นะครับ ก็หมายความว่าเราซื้อ แปด ตัวเลขนะครับ เช็คที่เลข เก้า นี่ก็ซื้อ เก้า ตัวเลขนะครับ เช็คที่ สิบสอง นี่ก็ซื้อทั้งหมด สิบสอง ตัวเลขนะครับ ซึ่งการซื้อตัวเลขมากขึ้นโอกาสจะถูกก็มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การจ่ายเงินก็มากขึ้น ถ้าเราซื้อแค่ หก ตัวเลขตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่า ordinary นะครับ เราก็จะจ่ายแค่ หนึ่ง เหรียญนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ System เซเว่น นะครับ เราก็จะจ่าย เจ็ด เหรียญนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ System แปด นะครับ เราก็จะจ่ายเพิ่มขึ้น อันนี้นะครับซึ่งเป็นด้านหลังของสลิปนะครับ
นะครับ
ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่า ซื้อ System ไหนจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ ถ้าซื้อ System เจ็ด นะครับ ก็จ่าย เจ็ด เหรียญ นะครับ แต่ถ้าซื้อ System สิบสอง นะครับ หรือ สิบสอง ก็ต้องจ่ายทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อ System สิบ หรือ System สิบ นะครับ ก็จ่าย สองร้อยสิบ เหรียญนะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น System Loan นะครับ ซึ่งข้อกำหนดของ System Loan ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือกแค่ ห้า คู่นะครับ หรือ ห้า หมายเลขนะครับ ส่วนอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเปิด option เปิดช่องว่างไว้นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าจะเป็นหมายเลขอะไรก็ได้นะครับ ออกมา ศูนย์หนึ่งถึงสี่เก้า ก็จะถูกทั้งหมดนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายต่อ หนึ่ง ticket นะครับ ก็จะเป็น สี่สิบสี่ เหรียญนะครับสำหรับการเลือก System Loan นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ Mark หรือเช็คที่จุดนี้นะครับ ที่ช่องนี้นะครับ ส่วนอีก สาม ช่องที่เหลือนี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ True Draw True Draw ก็หมายถึงว่าเล่นต่อเนื่อง สอง งวดนะครับ ซึ่งระบบหวยโตโต้เนี่ยนะครับ ก็จะออกสัปดาห์ละ สอง ครั้งนะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้ก็หมายความว่าเล่น สอง งวดต่อเนื่องนะครับ ส่วนตรงนี้ สี่ draw นะครับ ก็เล่น สี่ งวดต่อเนื่องนะครับ หมายเลขเดิมๆ สี่ งวดต่อเนื่อง ก็ประมาณว่า สอง อาทิตย์นะครับ สอง สัปดาห์นะครับ ส่วนตัวท้ายนี่นะครับ กรุ๊ปโตโต้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเช็คตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่า หมายเลขที่เราเลือกแต่ละช่องเนี่ยนะครับ เขาก็จะแยกออกเป็น ticket ย่อย
นะครับ
อันนี้คือตัวอย่างของ ticket นะครับที่ออกจากเครื่องนะครับ สำหรับงวดนี้ผมก็ซื้อ สอง ใบนะครับ ซื้อ สอง ticket นะครับสำหรับ ticket แรกนะครับ ผมก็ใช้ระบบ Quick Pick นะครับ ก็คือให้เครื่องสุ่มให้ ส่วน ticket นี้นะครับ
นะครับ
ก็เป็นตัวเลขที่ผมเลือกเอง เจ็ด number นะครับ ราคาก็ เจ็ด เหรียญนะครับ
สำหรับการออกรางวัลและการจ่ายเงินรางวัลนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดดังนี้นะครับ สำหรับระบบของหวยโตโต้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการออกรางวัลสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ ก็คือวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ เวลาโดยประมาณนะครับ ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับสำหรับการออกรางวัลนะครับ ก็จะออกเลขมาหกคู่นะครับ แล้วก็จะมีเลขพิเศษอีกหนึ่งคู่นะครับ ซึ่งก็รวมแล้วเจ็ดหมายเลขนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย winning number นะครับ หก หมายเลขนะครับ
แล้วก็มี additional number อีกหนึ่งหมายเลขนะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของแต่ละงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับ วันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ อันนี้ก็วันที่สองพฤศจิกายนนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบเก้าธันวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็วันพฤหัสที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ เวลาหกโมงสำหรับกฎกติกาการจ่ายเงินรางวัลนะครับ เขาจะเอารายรับทั้งหมดนะครับ มาหักภาษีหักรายจ่ายนะครับ แล้วก็กันไว้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อมาเฉลี่ยเป็นเงินรางวัล ซึ่งเงินที่เหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากหักค่าใช้จ่ายและหักค่าภาษีแล้วนะครับ ก็จะมาเฉลี่ยจ่ายให้คนที่ถูกรางวัลต่างๆ ดังตารางต่อไปเนี้ยนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็คิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รางวัลที่สองก็ แปดเปอร์เซ็นต์ รางวัลที่สาม รางวัลที่สามนะครับ ห้าจุดห้า รางวัลที่สี่ก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรางวัลอื่นๆนะครับ ก็จะมีการฟิกตัวเลขไว้ดังนี้นะครับ ส่วนข้อกำหนดของคนที่ถูกรางวัลนะครับ สำหรับคนที่จะถูกแจ็คพอตหรือถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็จะต้องถูก หกเลขตรงๆนะครับ สำหรับ หก เลขตรงนี้นะครับ ก็จะไม่รวม additional number นะครับ หรือตัวเลขพิเศษนะครับ ส่วนรางวัลที่สองนะครับ ก็จะต้องถูก ห้า หมายเลขนะครับ แล้วก็รวมหมายเลขพิเศษอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ สำหรับรางวัลที่สามนะครับ ก็ต้องถูก ห้า หมายเลขนะครับ ส่วนรางวัลที่สี่นะครับ ก็ถูก สี่ หมายเลข แล้วก็รวมเลขพิเศษอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ รางวัลที่ห้าก็ สี่ หมายเลขนะครับ รางวัลที่หกก็ สาม หมายเลข บวกเลขพิเศษอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ ส่วนกรุ๊ปที่เจ็ดหรือรางวัลที่เจ็ดนะครับ ก็คือ สาม หมายเลขนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผมถูกวันที่ห้าพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ผมถูก สาม หมายเลขนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมซื้อ เจ็ด เหรียญนะครับ ก็เป็นการถูกกรุ๊ปที่เจ็ดนะครับ กรุ๊ปที่เจ็ดตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ได้ส่วนแบ่งมา สี่สิบ เหรียญ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นไอเดียนะครับสำหรับการซื้อหวยโตโต้ของ singapore นะครับ ซึ่งก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ต้องการอ่านเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่บล็อกผมได้นะครับ บล็อกผมก็ชื่อเดียวกับ YouTube นะครับ ก็คือ TigerWalkee นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ